สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาแบ่งปันเรื่องราวอันเป็นหัวใจ และรากฐานแห่งพุทธธรรมในวันนี้ นั่นคือเรื่องราวของธัมมจักกัปปวัตตนสูตร พระสูตรที่ได้รับการขนานนามว่าปฐมเทศนา หรือการหมุนกงล้อแห่งธรรมเป็นครั้งแรก หากเราจะทำความเข้าใจพระพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้ง การเริ่มต้นที่ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร นับเป็นจุดที่เหมาะสมที่สุด เพราะพระสูตรนี้มิเพียงเป็นจุดกำเนิดของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างเป็นทางการเท่านั้น แต่ยังได้บรรจุเอาแก่นแท้แห่งคำสอนทั้งหมดไว้อย่างครบถ้วนและเป็นระบบระเบียบ นับเป็นแผนที่นำทางชั้นเยี่ยมสำหรับผู้ปรารถนาจะก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งการรู้แจ้ง ภูมิหลังและการค้นพบอันยิ่งใหญ่ ภายหลังจากการตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณ ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม แคว้นมคธ เจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว ทรงประทับเสวยวิมุตติสุขอยู่ 7 สัปดาห์ ในห้วงเวลานั้น พุทธานุภาพและพระมหากรุณาธิคุณได้บังเกิดขึ้นอย่างเต็มเปี่ยม ทรงพิจารณาเห็นว่าธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้น เป็นธรรมะที่ลึกซึ้ง ละเอียดอ่อน เกินวิสัยของปุถุชนคนธรรมดาจะเข้าถึงได้โดยง่าย พระองค์ทรงคำนึงถึงความยากลำบากในการอธิบายสภาวะอันเป็นอนัตตา แต่ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อสรรพสัตว์ทำให้พระองค์ทรงตัดสินพระทัยที่จะประกาศพระธรรมที่ได้ตรัสรู้นั้น เพื่อประโยชน์สุขของมหาชน จากนั้นพระองค์ทรงพิจารณาหาบุคคลกลุ่มแรกที่จะได้รับฟังพระธรรมเทศนา ในเบื้องต้นทรงนึกถึงอาลาลดาบสและอุทกดาบสสองอาจารย์เก่า ผู้สอนฌานสมาบัติให้แก่พระองค์ แต่ด้วยอนิจจังของสังขาร ดาบสทั้งสองได้สิ้นชีวิตลงแล้ว พระองค์จึงทรงระลึกถึงปัญจวัคคีย์คือพราหมณ์5ท่านได้แก่ โกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ซึ่งเคยออกบวชและบำเพ็ญเพียรร่วมกับพระองค์ในช่วงก่อนตรัสรู้ แม้ว่าปัญจวัคคีย์จะเข้าใจผิดและทอดทิ้งพระองค์ไปเมื่อครั้งที่พระองค์ทรงเลิกบำเพ็ญทุกรกิริยา แต่พระพุทธองค์ก็มิได้ทรงถือโทษโกรธเคือง กลับทรงมองเห็นอุปนิสัยและพื้นเพแห่งธรรมที่สั่งสมมาอย่างยาวนานของท่านเหล่านั้นว่าเป็นผู้มีอินทรีย์แก่กล้า พอที่จะรองรับพระธรรมอันประเสริฐได้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระพุทธองค์จึงเสด็จพุทธดำเนินจากอุรุเวลาเสนานิคม สู่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน แคว้นเมืองพาราณสี อันเป็นที่อยู่ของปัญจวัคคีย์ การเดินทางนี้ใช้เวลาหลายวัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความตั้งพระทัยอันแน่วแน่ของพระพุทธองค์ ในการที่จะนำแสงสว่างแห่งธรรมไปสู่ปัญจวัคคีย์ เมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ปัญจวัคคีย์ได้เห็นพระองค์แต่ไกล แม้ในตอนแรกจะตกลงกันว่าจะไม่ถวายความเคารพ เพราะเข้าใจว่าพระพุทธองค์ทรงเลิกบำเพ็ญเพียรและหันไปปรนเปรอพระองค์ด้วยกามสุขแล้ว แต่ด้วยพระรัศมีและพระมหากรุณาบารมีของพระพุทธองค์ที่เปล่งปลั่งจับใจ ทำให้พวกท่านอดไม่ได้ที่จะลุกขึ้นถวายความเคารพ จัดที่นั่ง ถวายน้ำล้างพระบาท แต่ก็ยังคงใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสม เช่น อาวุโส แทนการเรียกขานพระนาม พระพุทธองค์จึงตรัสเตือนว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อย่าเรียกตถาคตด้วยคำว่าอาวุโสเลย ตถาคตเป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธะ เราได้อมตะธรรมแล้ว และทรงแจ้งว่าพระองค์ได้ตรัสรู้แล้ว จะแสดงธรรมให้ฟัง
พระองค์ทรงเริ่มต้นด้วยการตรัสถึงทางสุดโต่งสองประการที่บรรพชิตไม่ควรดำเนิน ซึ่งเป็นหลักการสำคัญในการวางรากฐานการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ทางสุดโต่งสองประการนั้นได้แก่ กามสุขัลลิกานุโยค การปฏิบัติตนที่หมกมุ่นอยู่ในกามสุข การยังชีวิตด้วยกาม การยึดติดในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส อันเป็นสิ่งไร้ประโยชน์ เป็นการกระทำที่ต่ำทราม เป็นของปุถุชน ไม่ประเสริฐ และไม่ประกอบด้วยประโยชน์ อัตตกิลมถานุโยค การทรมานตนให้ลำบากเปล่า การบีบคั้นตนเอง การทำทุกขลิกิริยาที่เกินความจำเป็น อันเป็นสิ่งที่ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ พระพุทธองค์ทรงชี้ให้เห็นว่า ทั้งสองทางนี้ล้วนแต่เป็นหนทางที่นำไปสู่ความทุกข์มิใช่หนทางแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์เลย ผู้ที่ปรารถนาความพ้นทุกข์จะต้องไม่ดำเนินชีวิตไปในทางสุดโต่งทั้งสองนี้ หลังจากทรงปฏิเสธทางสุดโต่งทั้งสอง พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ซึ่งเป็นทางที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้ด้วยปัญญาอันยิ่ง เป็นทางที่ทำให้เกิดดวงตาเห็นธรรม ทำให้เกิดปัญญาที่รู้แจ้ง เป็นทางที่นำไปสู่ความสงบระงับ ความรู้ยิ่ง การตรัสรู้และพระนิพพาน และทางสายกลางนี้เองที่พระองค์ทรงอธิบายว่าเป็นอริยมรรคมีองค์ 8 อันประกอบด้วยองค์ประกอบ 8 ประการที่ทำงานประสานกันอย่างเป็นระบบ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา วาจาชอบ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ อริยมรรคมีองค์ 8 นี้คือ วิถีแห่งการปฏิบัติที่นำไปสู่การพ้นทุกข์ เป็นหนทางที่ผู้ปฏิบัติจะต้องเพียรพยายาม ฝึกฝนและพัฒนาให้เกิดขึ้นในตนอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ทรงอธิบายมัชฌิมาปฏิปทาแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมะที่เป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนา นั่นคือ อริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐ4ประการ ซึ่งเป็นหลักคำสอนที่สามารถสรุปรวมหลักการทั้งหมดของพระพุทธศาสนาได้ และเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง อริยสัจสี่ประกอบด้วย 1. ทุกข์ สภาพของความไม่สมบูรณ์ ความไม่เที่ยง ความไม่คงทน ความขัดแย้ง และการบีบคั้น ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนตกอยู่ในสภาวะของทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นการเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความโศกเศร้า ความคร่ำครวญ ความไม่สบายกาย ความไม่สบายใจ การคับแค้นใจ การประสบกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รัก การพลัดพรากจากสิ่งเป็นที่รัก และโดยย่อคือ อุปาทานขันธ์ห้า รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เป็นทุกข์ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐนี้ว่า ทุกข์ควรกำหนดรู้ คือการเข้าใจและยอมรับความจริงว่า ทุกสิ่งเป็นทุกข์ ไม่ใช่การปฏิเสธ หรือหลีกหนี 2. สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ หรือสิ่งที่เป็นต้นเหตุให้เกิดทุกข์ นั่นคือตัณหา อันหมายถึง ความอยาก ความทะยานอยาก ความกระหาย ซึ่งมี3ประการได้แก่ กามตัณหา ความอยากในกามคุณทั้งหลาย ภวตัณหา ความอยากมี อยากเป็น อยากให้คงอยู่ตลอดไป วิภวตัณหา ความอยากไม่มี อยากไม่เป็น อยากให้สลายไป ตัณหาเหล่านี้เป็นเครื่องร้อยรัดให้สัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสังสารวัฏ พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ความจริงนี้ว่า สมุทัยควรละ คือการเพียรละเหตุแห่งทุกข์เหล่านั้น นิโรธ ความดับทุกข์ หรือภาวะที่ทุกข์และความสมุทัยดับไปโดยสิ้นเชิง นั่นคือพระนิพพาน ซึ่งเป็นภาวะที่ปราศจากตัณหา ปราศจากเครื่องร้อยรัด เป็นอิสระจากกิเลสทั้งปวง เป็นความสงบสูงสุด พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ความจริงนี้ว่า นิโรธควรทำให้แจ้ง คือการเข้าถึงและประจักษ์แจ้งในภาวะแห่งความดับทุกข์นั้น 4. มรรค หนทางแห่งการดับทุกข์ ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์8ที่ได้กล่าวไปแล้วนั่นเอง เป็นวิถีทางที่นำไปสู่การดับทุกข์อย่างสิ้นเชิง พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ความจริงนี้ว่า มรรคควรเจริญ คือการลงมือปฏิบัติ และฝึกฝนอริยมรรคมีองค์8อย่างต่อเนื่อง
การอธิบายอริยสัจสี่นี้ พระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำถึงการรู้แจ้งในแต่ละสัจจะอย่างถ่องแท้ถึง3รอบในแต่ละสัจจะ หรือที่เรียกว่าปริวัติ3อาการ12 คือ สัจจญาณ การหยั่งรู้ในความจริงแต่ละประการ นี่คือทุกข์ นี่คือสมุทัย นี่คือนิโรธ นี่คือมรรค กิจญาณ การหยั่งรู้ในกิจที่ควรทำต่อความจริงแต่ละประการ ทุกข์ควรกำหนดรู้ สมุทัยควรละ นิโรธควรทำให้แจ้ง มรรคควรเจริญ กัตญาณ การหยั่งรู้ในกิจที่ได้ทำแล้วสำเร็จแล้ว ทุกข์เราได้กำหนดรู้แล้ว สมุทัยเราได้ละแล้ว นิโรธเราได้ทำให้แจ้งแล้ว มรรคเราได้เจริญแล้ว การตรัสรู้และแสดงอริยสัจสี่พร้อมทั้งปริวัติสามนี้ เป็นการยืนยันว่าพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ด้วยพระองค์เองอย่างสมบูรณ์ และพร้อมที่จะประกาศสัจธรรมนี้แก่โลก ขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนี้ โลกธาตุทั้งหลายได้หวั่นไหว แสงสว่างอันยิ่งใหญ่ได้บังเกิดขึ้น เสมือนหนึ่งเป็นการประกาศว่า กงล้อแห่งธรรมได้เริ่มหมุนแล้ว เสียงสาธุการจากเทพยดาและพรหมทั้งหลาย ได้กึกก้องไปทั่วจักรวาล เมื่อพระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนาจบลง ท่านโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ได้เกิดดวงตาเห็นธรรม หรือที่เรียกว่า ธรรมจักขุ ท่านได้เข้าใจอย่างถ่องแท้ในอริยสัจสี่และรู้แจ้งว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านโกณฑัญญะจึงได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นับเป็นพระอริยสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา พระพุทธองค์จึงทรงเปล่งอุทานว่า อัญญาสิวัตะโพ โกณฑัญโญ อัญญาสิวัตะโพ โกณฑัญโญ แปลว่า โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ โกณฑัญญะได้รู้แล้วหนอ ตั้งแต่นั้นมาท่านโกณฑัญญะจึงได้รับสมญานามว่า อัญญาโกณฑัญญะ ภายหลังจากนั้น พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ที่เหลืออีก4ท่านอย่างต่อเนื่อง โดยใช้หลักการแห่งอนัตตลักขณสูตร จนในที่สุด ปัญจวัคคีย์ทั้ง5ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งหมด นับเป็นการเกิดขึ้นแห่งพระรัตนตรัยครบองค์3คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์เป็นครั้งแรกในโลก
ความสำคัญและนัยยะต่อชีวิตของเรา ธัมมจักกัปปวัตตนสูตรมิใช่เพียงเรื่องราวในอดีตที่น่าอัศจรรย์ใจเท่านั้น หากแต่ยังคงเป็นหลักธรรมอันเป็นอมตะ ที่ยังคงคุณค่าและมีประโยชน์ต่อชีวิตของเราในปัจจุบันอย่างมหาศาล ประการแรก พระสูตรนี้เป็นรากฐานของพระพุทธศาสนาทั้งหมด คำสอนในพระสูตรนี้ครอบคลุมแก่นแท้ของพุทธธรรม ทั้งเรื่องของทางสายกลาง อริยมรรคมีองค์ 8 และอริยสัจ4ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่ผู้ศึกษาพระพุทธศาสนาจำเป็นต้องทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ประการที่ 2 ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร แสดงให้เห็นถึงปัญญาญาณอันบริสุทธิ์ของพระพุทธองค์ พระองค์ทรงตรัสรู้สัจธรรมอันเป็นปรมัตถ์และทรงสามารถอธิบายสิ่งที่ลึกซึ้ง ให้เป็นระบบระเบียบและเข้าใจได้ง่าย แม้จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสภาวะจิตใจและธรรมชาติของความทุกข์
ประการที่ 3 พระสูตรนี้ชี้ให้เห็นถึงเส้นทางสู่การพ้นทุกข์ที่ชัดเจน อริยสัจ4และอริยมรรคมีองค์ 8 ไม่ได้เป็นเพียงปรัชญานามธรรม แต่เป็นหลักปฏิบัติที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง การเข้าใจทุกข์ การละสมุทัย การทำให้แจ้งซึ่งนิโรธ และการเจริญมรรค ล้วนเป็นกระบวนการที่เราสามารถเริ่มต้นได้ทันทีในตัวเราเอง ประการที่ 4 ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา จากปัญจวัคคีย์ทั้ง 5 รูปที่กลายเป็นพระอรหันต์ พระพุทธศาสนาได้แผ่ขยายออกไปในวงกว้าง ก่อกำเนิดเป็นพุทธบริษัท 4 และคงอยู่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังของสัจธรรมที่ไม่ขึ้นกับกาลเวลา ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ การศึกษาธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จึงเปรียบเสมือนการเปิดประตูสู่ห้องสมุดแห่งปัญญาอันไม่มีที่สิ้นสุดของพระพุทธศาสนา การเข้าใจในมัชฌิมาปฏิปทา อริยมรรคมีองค์ 8 และอริยสัจ 4 จะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจในธรรมชาติของชีวิต ความทุกข์ และหนทางแห่งการหลุดพ้นอย่างแท้จริง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องราวธัมมจักกัปปวัตตนสูตรในวันนี้ จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ได้หันกลับมาพิจารณาและน้อมนำหลักธรรมอันประเสริฐนี้ไปใช้ในชีวิต เพื่อความสุขและความสงบที่แท้จริง ขออนุโมทนาบุญและขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ สวัสดีครับ